เอ เอฟ ซี
เอ เอฟ ซี
เอ เอฟ ซี
เอ เอฟ ซี หนึ่ง สอง สาม แก่อะอุ๊ย
จากคนสองคนจากใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไปอ้ออ้ออ้อมันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างแต่จะได้มารู้ใจไปทุกอย่างก็คงต้องไม่มีทาง และอาจมีบางที่ทำเธอเสียใจอยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังเหมือนใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธออย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติความรักทำไมที่ไม่เคยรักไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์และสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพราะรักอยู่ข้างหน้า อย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา ชีวิตพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ให้คอยปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว ขอบคุณครับ
และนี่แหละค่ะคือโชว์พิเศษนะคะจากหนุ่มต้น เอ เอฟ สี่ นั่นเองนะคะที่นำเพลงนี้มาโชว์